ทุ่งนา ชมทุ่งชมทุ่งตอน บ่ายๆยามมื้อแลงครับ มาฟังเพลงชมทุ่งนำกันตอนบ่ายๆยามมื้อแลงอีสานบ้านเฮาดินี่ อีสานบ้านเฮาครับ ชมทุ่งเขียวขจีนี่คือ ไม่ใช่ข้าวเทียมนะครับ เขาหน้าปังพี่น้องเวียงจันทน์เอิ้นว่าเขาหน้าแซงครับ เขาหน้าแซงพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าเขาหน้าปัง เขียวงามครับ ยามมื้อแลงเขียดเป็นห้องบัดนี้ นี่ สามร้อยหกสิบองศา มาเบิ่งสระพร้อม มีสระน้ำพร้อมซะนี้ คักปัญญังครับบ้านนี้เอาม่วนกัน แน่นอนแล้วครับอีสานบ้านเฮา เขาหน้าปังเขาหน้าแซง ยามมื้อแลง ชมทุ่งนำกัน ม่วนซื่นกันเบิ่งเมฆ ก้อนเมฆเมฆฝนมาบัง คักบ่พี่น้องอีสานบ้านเฮามาเด้อ มาอยู่อีสานนำกัน ไทโขงวันนี้รายงานให้ทราบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนำกัน ขอบคุณมากสวัสดีครับ